สู้เขาหนู
สู้เขาพี่ พี่ทำได้อยู่แล้ว
สู้ครับต่อยต่อยกับอีนั่นน่ะเหรอ
ใช่
อ๋อได้ได้ได้
วิมายืนนี่วิวิมายืนข้างพี่
สู้เขาพี่
นี่ไม่ต้องมัวลำละ
ไป
ขึ้นไป เหยียบไปเอาเลยไม่ต้องขอโทษแหมแค่เหยียบหลังแค่นี้เมียพี่เนี่ยอื้อหือคอมทั้งหน้าพี่ยังไม่เคยว่าเลย
หน้า
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ถึงลูกถึงถึง
ลนกันไปหน่อย
ถึง เอางี้ ไอ้เหี้ยมันก็ตัวเตี้ยเกิน
โล่ต้องโล่แล้วต้องโล่แล้ว
ต้องพี่ไก่ทองแล้วล่ะ
เออ ต้องไก่ท้องแข็งแรงหน่อย
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ลนเข้ามาลนเข้ามาชิด
ไปไปไปเฮ้ยอ่ะเดี๋ยวเฮ้ยเออเออกู
ๆ เออ เห็นแล้ว
สู้ๆค่ะนะพี่
ขึ้น ขึ้นเลยลูก
ไปเรื่อย
ขึ้นขึ้น
ไปเรื่อยค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น
ไหวไหมเนี่ยโอเคอ่า
เออ เก่งไว้เรา
โอเค
ไปสารวันลง
กระกระเถิบขึ้นมากระเถิบมา
เอา
กระเถิบมากระเถิบขึ้นมากระเถิบกระเถิบ
โอ้โห
พี่ไหวปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูท่าทางจะไม่ไหว สงสัยไม้ไผ่จะเข้าวินเขาแล้ว
แหมเข้าไปหมดนี่ก็ไม่ต้องเยี่ยวแล้ว
กระเถิบกระเถิบกระเถิบขึ้นได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
วิ
พี่สู้มันให้ได้นะ
เอ้ย กระเถิบอีกกระเถิบอีกกระเถิบอีกเออ
วิขึ้นมา
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วนักมวยฝั่งนี้อะ
ฝั่งนี้อย่าเพิ่งขึ้นไง
เอาใครมาขึ้นมาสิ
วิวิขึ้นมา
กระเถิบอีกกระเถิบ
ขึ้นมา
สู้ได้หรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้นักมวยกระเถิบแป๊บกระเถิบอีกกระเถิบอีกเออกระเถิบอีกโอเคอ้าวคนนี้ชกก็ชกไม่ต้องโยมนางเอกใหม่เว้ยคนใหม่มาเว้ย
แต่กินไม่ได้เลย
ว้ายอีแนนนั่งดู
อ่ะหนูขึ้นลูก
ไอ้มัฟมาเนี่ยเดี๋ยวกู
อ่ะ
นั่งประคองเมียกู
กูไม่ได้อยู่ข้างมึงนะ
มาอยู่ข้างข้างก่อน
พี่สู้เขา
อ่า โอเค นักมวยทั้งสองพร้อมนะครับ
อ่ะเธอไปเธอ
แต่ก่อนที่อ่าเธอไม่ดีๆหนูโอเค
เธอเธอ
ต่อไป
โอเค
เธออีกนิดนึง
อืม
อื้อหืออีแป้งอีเหี้ยเหม็นมากเลย
ไม้ไผ่มันอื่น
เอาละครับ ตอนนี้ก่อนที่นักมวยจะชกนะครับ
อะไร ของ
เราจะทำการตรวจกระจับก่อนนะครับ
ไม่ต้องกวดนะ
นักมวยหญิงไม่มีสองกระจับ
ไม่มีเหรอ่ะ
ผู้หญิงก็ไม่ใส่กระจับ
สู้เขาพี่
เข้าใจ
ใส่กับพี่
วิเอาเลยนะ พอเป้งเสร็จปุ๊บ สอยให้ล่วงเลย เออโป
เออ
ยกที่สาม
ยกที่สามชกได้
สู้เลย เอาเลยพี่สู้สู้ๆพี่ทำได้สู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 ้ๆพี่ต่อยไปเลยต่อยเลยต่อยต่อยเลยพี่พี่สู้มันพี่ต่อยมัน
เรียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยุติการชก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยุติการชก
นะแป๊บแป๊บต่อยจะจับนะมวยครับ ไหนทางไหนต่อยอื้อหือโอ้ยหนังใหม่เว้ย ใครไม่ได้กูได้เว้ย เล่นเรื่องนี้ดีวันที่สิบเล่นอีก
พี่สู้ๆพี่สงกรารสู้ๆต่อยมันยับยับ
วีต่อยวีเอฟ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 ไปร่วงวีเอฟไปร่วง
ไปกันจับยึดจับ
ยุติการชกไปดูกระตับ
ไม่เอาอีเหี้ยนี่เหม็นไม่เอาไม่ลงไม่ลง
โอ้ไอ้เหี้ยนี่เลือกเลยเหรอมึงเนี่ย
มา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 
ชกวีเอาวีเอาไปร่วงวีเอาเอาวีเอาวีเอา
ไอ้เนี่ยยุติการชกโอ้เอาล่วงแล้วล่วงล่วงล่วงอ่ะตอนนี้นะฮะ ผมขอตัดคะแนนคนถือเสา.